มันอย่างนี้
โอ้
สวัสดีครับพบกับตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
มึงเนี่ยเป็นตะยัน
มาเบิ่งทีมงานแมวล่า
มันยากที่ดีได้บ่เกม
มึง
ถือกันกับแม่งดิ
อะไร ระยะนี้ยังก็
ปฏิดาซ้ำขามันเนี่ย
ระยานแม่ง
ฮะ
ระยานแม่ง
ครับพี่
แตกสาวเหรอ
มามีอันคอยบอกน้ำนาที
โอ้ยคนไหม
อีหยังน้อง
มานี่
โอ้พี่น้องครับ
พี่น้องหาสังเกตได้ป่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าแม่นเอาหูออกนี่แม่นได้นี่ก็ว่า
แม่งอย่างเอา
ว่าอะไรกูตก
กับปลาไหลละว่าที่ว่าปลาไหลนั่นละ
คุณคือว่าก่อนมัน
เขาบอก
เอาแมวล่ามาแล้วพี่น้องครับสำหรับคลิป
โอ้โอ้คนนี่เนาะ
แก้แค้นให้ก่อย
นี้กับมันสีเง่านะครับพอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีไม่แห้งลำๆด้วยสุขุม
เออ ไอ้ถามไอ้ถามเนี่ย
จ้า
ครับสวัสดีครับ
คนนี่ก็มีหลายรูปแบบเนาะ
เอา
คือกันกับไก่ว่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เขาเบิร์คนนี่
เง่าแล้วเง่าแล้ว
เขาเขาเอิ้นหยัง
ห้าป้อม
เว้ยโดนด่ากูที่สูง
บางทีนั่นก็ยังไก่แซงมันนี่เนาะ
หลายคนว่า
หันหลังไป นั่นมีผมจะทั้งงอนก็ไก่แซงมันนี่เลย
ผู้ใดพ่อพ่อโจกับอุ้งอิงทางรายการหมอลำไอดอลแน่
เออ
โอ้แฟนๆหมอลำรายการหมอลำไอดอลเนาะ
อันพวกเจ้าได้ยังกินนั่นน่ะ
พอกันทุกวันศุกร์เสาร์
ไม่กินแล้วนะ
แม่
ใส่เยอะ
ไม่อย่างครูนี่พวกอีหยังกันก็เลย
กำลังเบิ่งพี่น้องเขาเจ้ากำลังงงว่า แม่นผู้เป็นชนะรายการคมชัดลึกอวอร์ดบอ
ผู้ใด
อุ้งอิงนี่นะ
ฮะ
อุ้งอิงน่ะแม่
โอ้หญิงว่ามันชนะเด้เป็นขวัญใจมหาชนเป็นรางวัลที่เพิ่นมอบให้
สองรางวัล
สองรางวัล
โอ้ยสะอ่อนมือกล่องเสียล้น
ใช่แล้ว
โอ้
ผู้หญิงไหนก่อน
ให้ได้เรียนแน่เราว่าสื่อมาราคาเป็นแสนตีน้ำแน่เรา
อย่างแม่เบอร์
ว่าเอิญแม่เบิร์ดจังไหนเขาเปลี่ยนซื้อไม่แล้ว
เปลี่ยนมาไง
อันนี้อุ้งอิง
อ่า
เออ
เปลี่ยนให้มันไข่คล้องจองกันกับลูก
ว่า
ของเอง
อุกอัง
อุกอังในชีวิตบ่
เออ
เชื่ออีดอก
บุกอังกันเลยกูไข่สิตาย ไข่แล้วเขาว่าไข่ไข่กับอะไร
เอ้า
ได้
เจ้าเคยได้ยินบ่
ได้
ฟัง
แต่กูมือมาสมัครเคยได้ยินบ่
เออ
ห้ามไข่ห้ามป่วยห้ามล่าและสิ่งสำคัญที่สุด
ตายได้อย่างเดียว
ห้ามตายพร้อม
ได้ครับ
ตายว่า
บ่ให้ตาย
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ธรรมศาสตร์กับบ่ให้ตายย่ำบางซี่
ว่าให้ป่วยบ่ได้ดิ
บ่ได้
กระถามคนมึงเนี่ยป่วยเป็นบ่
บ่ป่วยเพราะหนังเราบ่เคยป่วยเลย
บ่เสีย
บอกเคยป่วย
แต่จะป่วยอยู่กับนั่นคือเก่า
แต่ป่วยอยู่กับไป
มวนบ่มวนบ่
ก็คือผลคนนี่ ป่วยกับป่วยนี่
ป่วยแล้วมันป่วยหลดตัวพี่น้อง
ป่วยแล้วล่าอะไรไม่ละคน
เออ มึงว่าบ่
ผู้ใดหู
ไงล่ะ
เสียงหัว
ได้ล่ะโอ้อีแม่ข่อยมาอยู่ตัวนี้ข่อยไข่แม่แม่ข่อยนอนเบิดมือมือนี่
นั่น
จ้ะ
อุ้ยเถ่าประเด็นกันนี่แม่น้ำมูอยู่ติ
ห้อยมันเกิดจากโคนอยู่ได้อยู่กี่คน นั่งอยู่เทิงรถพุ่นล่ะแม่
เออ มันสั้นไร
เอามาถอ คนชาวบ้านเนี่ยเถอะ อุ้งอิง
จ้า
มาเอาตังค์กับย่าหน่อยเร็วลูก
อ๋อคุณย่ามา
ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณย่ามา
อันเถอะ
ผู้ใดจะผมไปหา แม่เวอร์ แม่เวอร์
แม่แม่ปืนเราอยู่เราอยู่บ้านเวียงคูเราเล่นดัมมี่แล้วเราเลยมา
อ๋อ อ๋อ
มันคือสิหูว่าเราเล่นเลยนี่
บ่ฮู้จะได้ข่อยตะกี้แจ้งตำรวจจับเราที่ดี
พ่ออีก
เอาเอามาให้ทอยังจะไปยังนั่งไก่อยู่บนนั้นเอามาเงินน่ะน่ะ
เอาพี่น้องผู้ใดจะได้สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนวันนี้ราคาถือถือเด้อเวอร์สามก้อนเพียงร้อยห้าบาทเท่านั้นสามก้อน
เอาสามก้อนร้อยห้าบาทสองก้อนเด็ดเป็นหกก้อนได้บัดนี้
หกหกก้อนเอาหกก้อนก็สิมันสองร้อยสิบบาทไป
เออ
อันบอกปอบนี่แม่มึงถือว่าไทยแม่มึงสูงกว่าเรากระเดียดแต่
เอาหัวหน้าสั่งมาได้ช่องใหญ่ด้วยนั่นน่ะ
ท่องไงสิ
แม่
เออ
เพราะนาที่ให้มันไทย
มาไทย
แม่นหัวหน้ามันไทย
จ้าบริวากัน
ฉันว่าหน้าลบดีดีดอกไม้
มันว่าอุ้งอิง
พี่น้องมาจากหลายหม่องหลายบอลครับฤดูกาลแรกที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีโอกาสเดินทางมาเปิดทำการแสดง
แม่ ใช่
ฝากผลงานไว้กับพี่กับน้องเด้อครับมีงานมีการอยากได้ทีมงาน
เออ
เฮียเฮีย
พี่น้องครับ ออนซ่อนแห้งครับพี่น้องทั้งพี่น้องฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวครับ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นการกล่าว้
โอ ยขี้ปากกินหัวมันนะแม่
ข้าพเจ้านางสาวเวอร์สเตอรู
คนหลายแห้งครับ
โอ้ยน้องสาว
ได้รับเกียรติและฉันทานุมัติจากทางและเจ้าภาพ
ตายในแม่หากินหัว
ให้มาอ่านรายนามของผู้วายชน
นี่แม่เว้ย
หนีแม่
กูหูได้มึงสิว่าอย่างนี้
นายหลอด
อ่า
ถูกเมียคนที่ห้าฆ่าตายอยู่ริมโขง
เอาแล้วแต่เมียจะคนเบอร์ แต่เมียจะคน
เก้าคน
อะ
เก้า
เอามันก็หูเถ
บ่รู้จังไดเขาเขาฆ่ากันมารู้
เก้าคนปีกายนี่อยู่นวิลาโพโวสินเขาตาว่าเมียพญาหลอดฆ่าตาย
เออ
เออ
นี่แหละจ้ะ
ไอ้ย้อยกับอีโลกแหม
อันนี้ก็หนีมากันตัวนี้ก็ได้
บางนี่หนีจากเฉลิมพลบริเมียฆ่าตาย
เป็นหยัง
เขาตาว่ามันลักส่งในหางเคียง ไอ้บอพี่
แม่ไอ้กู
อันนี้ก็เขาไล่จะออกมันบ่
อุ้ยหลังเก็บเงินได้เช่าบาท
แม่ละ
ห่วยว่าเงินพอที่เราไปอยู่
เอาไหว
เออคือว่าเป็นเงินเจ้าของ
เอาอะไร
เอา
ที่หลังว่าให้แผล
แจ้งพ่อโจ
นะเจ้าออกจากเฉลิมพลหนึ่งเจ้าไปอยู่ไสต่อพี่
ไปอยู่ระเบียบ
อยู่ระเบียบอยู่ในโดนไปไหน
อยู่เลย
ห้าเดือน
อ๋อคืออยู่หน่อยแต่
หน่อย
เขาอะไรกูออกเรา
ไปออกแค่ยัง
หาว่าใส่แล้วเกงไม่หางเครื่อง
เอ้ยมันว่าแม่นแนวแล้วกันว่าสั่น
รอรอรอ
คนเฮามันมัน
มันมันเคยมีแผลนี่
เนี่ย
เออ
เป็น
เลยก็ไปน้ำมาล่ำ
เลือกเลือกมันบ่
ไปเห็น
เนี่ย ไปขายของ
ไปเห็นอีหยังอ่ะ
ขายกางเกงในมือสอง
ไปเปิดที่ใส่
มี มึงเลยแต่ยังเขาไล่มึงออกแล้วเนาะ
หลังจากนั้นปุ๊บ
เออ
ไปอยู่กับ ตลก
ตลก
ไปอยู่คณะแรก
คณะไหน
อยู่กับตาก๊อก
เอาแล้วตายแล้วมันที
โอ้ผู้เหรอต้อง
เออได้เก็บปีตาก๊อกแล้วตาย
เออ
เจ็ดปี
ตาก๊อกตาย
มาต่อตาย
หลังจากเราตายปั๊บนายบริษัทคุณเก้
ไปยุ่ใส่ ไปใส่ไป
มาอยู่น้ำอายค่าย
เออ
แอดดี้เขมาละ
โอ้ไปอยู่กับอาจารย์เอ็ดดี้
อยู่ได้หาปีแอดดี้ก็ตาย
สบายดี
อืม
พ่อ
ตายอีก
เออ
เอฟซีจากเมืองลาว
ฮะ
ใช่ใช่ กูก็เลยมาจบซ้ำ
สบาย
สบายด
สบายีดี
บายดี
สบายดีเบิดมือ แต่ว่าข่อยนี่เป็นไข่เบิดมือบ่ค่อยดี
ว่าสิมาติดลูกได้สนะ มันว่าเป็นไข่
ขอบใจเจ้า
เอา
โอ้ย
ให้แต่อุ้งอิงกันบ่เจ้า
ว้าย
บ่ให้ค่อยนำที่เจ้า
เออฟังคุณกับฟังไทยคือกันนี่เนาะหน้าตาเนาะ
พี่
แม่น
พี่ ตลกคือเฮากินก๋วยเตี๋ยวบ่เป็นบ่จังได
อ่า
เจ้าไม่ยืนหุ่มไม่อย่างเอาเอาจะแล้วลูกเอิ้นมาเนาะ
เนาะ
เออ
ครับประมาณนี้ครับบรรยากาศแมวลาครับตอนนี้ก็แต่ง
อันนี้มาจากไสนี่
อ้าว
หน้าอยู่แต่ว่าขึ้น
โอ้มาจาก
ไปถือ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
บ้านผืออุดร
ไปนอนบ้านน้ำเราเอาเข้าไป
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ครับล่าสุดตอนนี้เนาะพี่น้อง
เอาวันนี้ผมมีแนวไว้แจกเลยพี่น้องว่าเจ้าขอเรื่องนึงตลอด
บ่แจกได้ไม่ใช่แจกไม่ใช่แบบสบู่สมุน้ไพรอิงออนเลย
ฝากติดตามน้ำเด อครับพี่น้องครับ
ไปมีแนวไว้แจกพี่น้องอีกรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเข้าไปดันผลงานเพลง
รางวัลใหญ่พ่อ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงด้วยนะคร
แต่ว่ามีรางวัลเดียัว
บ นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
อย่างไร
เอาตั้งใจฟังไปจะนับหนึ่งถึงสามั
ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีคร บบ๊ายบาย
ผู้ใดโยกมือเราไปยืนขึ้นได้เลยผู้นั้นเด้อนับหนึ่งถึงสามโยกมือแล้วฟ้ายืนขึ้น
เออ
มีรางวัลเดียว